พี่สงสัยมากเลยไอ้คันโยกนั้นเอาไว้
ฟอง
ไม่ใช่เหรอ เห็นมันมีคันโยกใครก็เอาคันโยกไว้ตรงหัวเตียงกันวะ
เอ้ย
มันคืออะไรอ่ะอธิบายให้พี่ฟังด้วย
จอยสติ๊กไวเด็กเหี้ย
รู้สึกไม่ใช่จอยสติ๊กธรรมดาแล้วเบเกตเอ้ยไม่ใช่เบเกตได้มาสู่โอ้แย่
ไอ้ก็จบแล้ว ดูเงาแล้วมันเหี้ย
<laughs> ดูเงาดูเงาแล้ววันนี้
ดูเงาแล้วมันเหี้ย
อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเจมท่องเที่ยววันนี้อยู่กับบ้านใหม่ครับดูครับ นี่เป็นบ้านคฤหาสน์หรู ที่ไม่รู้ว่าสร้างมาด้วยเงินอะไร นะช่วงนี้ก็มีข่าว
ไอ้เหี้ย
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
อย่าพูดว่า
วันนี้
พูดทุเรศเลยเว้ย
ครับวันนี้อยู่กับ คนจีนนะ
โอเคเรียบร้อยหมดปัญหา อีแก่ไม่โดนรถชน คนขับรถไม่ต้องจ่ายค่าแก๊ส และชาวบ้านไม่ต้องทำบุญชดใช้กรรมเวียนว่ายตายเกิดน่ารำคาญ
เอ้ยนี่พระสุคืออันนี้คือบ้านพระสุเลย
ว่า บ้านพระสุเนี่ยแหละ
บ้านพ่อ
บ้านพ่อ
บ้านพ่อเลย
บ้านพ่อนี่แหละ
อันนี้เขาว่ากันว่าคนที่แบบเกิดมาเป็นไอน์สไตน์ทรงผมฟูๆนี่จะอัจฉริยะนะ
อัน ไม่มีมันเป็นพวกไม่มีเวลาเว้ย
ไม่มีเวลาตัดผมเหรอ
ไม่มีเว้ย
พระสุเคยตัดรองทรงไหม
เคยปกติไม่นี่คือทรงลองทรงไหมพี่ลองทรง6
อันนี้
เดือน
อ๋อลองทรง6 เดือน
มันไม่มีเวลาไงไม่มีเวลาดูแล
เอ้ปกติรายการเข้ามาสัมภาษณ์นี่เขาเปิดคลิปเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่มีเว้ยเขาแต่งดีกว่านี้เว้ย
โอเคครับทุกคนครับก็วันนี้ครับอยู่ที่บ้านพาสุนะครับเดี๋ยวผมจะ ไม่เข้ากล้องนะครับผมจะไปถ่ายอยู่หลังกล้องแล้วก็อันนี้แนะนำไปเฉยครับว่าอันนี้เจ้าของบ้านนะครับเป็นมารยาท
เนี่ย โอเค
ที่เหลือจะไร้มารยาทละ
ไอ้ย
<laughs> ที่เหลือจะไร้มารยาทแล้วคุณผู้ชม
โชว์สันดานหมอ
มา โอเคครับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้อยู่กับน้องพสุนะครับ
ฮัลโหล ครับ
หล่อเพ็ญศรี
หล่อเป็น
ชื่อนามสกุลพร้อมเลยเป็นไงพี่จำแม่นไหมเกิดวันที่9
คนนะ ไอ้เหี้ย
มกรา <laughs> เป็นไง
เหี้ยจำได้หมดเลย
กูจำได้หมดเลยสปอนเซอร์มันเฮียแว่นออฟตัสไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มันสะท้อนแสงเมื่อกี้นะมึงเจ๋งมากเลยว่ะ
มึงพูด
โอเคครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านพสุนะ
ได้หมด ครับ
อย่างแรกเลยคือพี่สงสัย บ้านนี้มีปอบ เชื่อไหม พสุเชื่อไหม
แบบจะพูดอะไรก็พูด
ถ้าไม่มีปอบอ่ะไม่มีโอ่งมังกรหรอกเอ้ยจริงๆคือสมัยก่อนนี้เขาจะเอาโอ่งมังกรไว้หลบปอบ แล้ว แม่ทำอาหารอร่อยไหม
ทำอร่อย
ทำอร่อยไหม
ไอ้เรื่องเมื่อกี้มันเกี่ยวเหี้ยอะไรดีวะ
<laughs> ไม่เกี่ยว
แม่ทำอร่อยแม่ทำอร่อย
ทำอร่อยไฟไหม้บ่อยเปล่ามีถังดับเพลิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่แม่งประโยคแรก
<laughs> อะไร
คำถามแรกยังไม่พูดไม่เสร็จเลย
โอเคงงมากก็คืออีกอย่างหนึ่งคือข้างโอ่งทำไมต้องมีถังแก๊ส
ระเบิด
<laughs> คือระเบิดปั๊บก็มีน้ำ
ระเบิดปั๊บมันก็ดับน้ำเองตัว
มีน้ำคือระบบกันไฟไหม้นะครับนะแล้วถังขยะมีอะไรอ่ะ
ก็อยากมีขยะ
เฮ้ยเราไปดูเลยมาดูในถังขยะบ้านพสุดีกว่า
เปิดไฟอ่ะ
บ้านนี้เขาทิ้งอะไรกันนะ
เปิดไฟอันเนี้ยพี่เจม
โอ้ <laughs> เปิดไปนี่กูมีหน้ากูอยู่โผล่ขึ้นมาโอ้ยเจ๊ครับวันนี้ก็เราจะอยู่ที่บ้านพสุนะครับโดยที่พื้นที่แอเรียทางซ้ายจะเป็นส่วนตัวของคุณพ่อคุณแม่
ก็
มีอาอยู่มีใครอยู่อีก
มันก็ ทั้งบ้านเนี่ยมันก็ครอบครัวอยู่ไงครอบครัวอยู่
ครอบครัวอยู่มี
ใช่คน
พี่ที่ไม่ใช่ครอบครัว มีพี่ที่ไม่ใช่ครอบครัวคนเดียว
คนนอกอะ
มาทำเหี้ยอะไรใช่ไหม
เฮ้ยมา
อ่ะโอเคครับโดยที่พระสูตรนี่อยู่บ้านหลังนี้นะครับแล้วก็อยู่ชั้นไหนนะ
อยู่เนี่ยบนสุดนู่นเลยที่เป็น
บนสุดนู่นเลยก็คือหลังคาตรงนั้นปีกหลังคาตรงนั้นใช่ไหม
เออใช่ใช่
ใช่
นั่นแหละ
โอเค
ส่วนต่อเติมนี่แหละต้องการอะไรอีก
แล้วก็มีโอ้โหคุณผู้ชมดูครับนี่คือบ้านของผู้ดีเก่าในกรุงเทพเลยนะ
เคยเฮียเลยเอาเลย
ผู้ดีเก่าแต่ตอนนี้ก็เก่าไปแล้ว <laughs> เป็นผู้ไม่ดี
เฮ้ยเฮีย
โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านกันนะครับ
เฮ้ยขอบคุณ
แล้วที่อันนี้เป็นน้องบุญนะครับแฟนพระสุนะครับจะมาทำหน้าที่อะไรวันนี้ ยืนพรีเซนเตอร์เสื้อ
ยืน ใช่
อ๋อเสื้อราคาเท่าไหร่ฮะ
เฮีย
890
890โอเคใครสนใจก็ไปซื้อได้นะทุกคนนะ
ใส่แบบไม่ได้ PR ได้เลย
แล้วนี่อะไรอะหวยออกไหม
ก็ไม่เฮียเลยเฮ้ยถ่ายไปเรื่อยแล้วเว้ยแล้วอาไป
ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสวนหลังบ้านของพระสุนะปกติคือพระสุจะมาตื่นเช้ามาไม่รู้จะกินอะไรก็จะมากินหญ้าที่สวน
เฮีย
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยสมัยก่อนมันเอาไว้เด็กๆวิ่งเล่นไง
อ๋อสมัยก่อนเอาไว้วิ่งเล่น
เออใช่เพราะ
แล้วพวกนี้คือหญ้าเก็บไว้กิน
ต้องการ
เอาไม่ใช่เหรอพี่ถามไม่ถูกเหรอ
ใช่ เพิ่งตัดเนี่ยตัดไงตัดต้อนรับไงมันตอนแรกมันรกกว่านี้เยอะอะไรเงี้ยเออพี่เจบอกจะมาอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ จริงปะเนี่ย จริงอันนี้เรื่องจริง
เอออันนี้จริงอันนี้จริง
ถ้าสมมติพี่บอกไม่มาแล้วอย่างนี้
ช่างแม่ง
คือที่
ไอ้นี่ตัดไม่ทันเฉยๆฝนมันตกก่อน
อ๋อเย้ครับเป็นหูความเป็นธรรมชาติยังดีมากเลยนะเรียกได้ว่าใบไม้เต็มหลังคาเลย
เฮ้ยเหี้ย
เขาเรียกว่าเหมือนสมรภูมิทหารเนี่ย camouflage รู้จักว่าการพรางตัว
ทำไมมีตัวอะไรอยู่ข้างบน
ไม่คือเราสามารถพรางตัวจากเรดาร์บนดาวเทียมจากท้องฟ้าได้ปะโซ
ข้างบน
<laughs> กิริสูนโอ้ยบ้านกว้างมากเลยเนี่ยพื้นที่
กว้างกว้างใหญ่
กี่ตารางวาครับเนี่ย
ประมาณ200กว่า
200 กว่า
เพราะก็ตอนแรกมีทะเบียนอันตรงนี้ไงอยู่แค่ตรงนี้แหละแต่แค่พ่อเขาไปเรื่อยๆเขาก็ซื้อเพิ่มเขาก็ซื้อตรงนี้ด้วยมันก็เลยใหญ่
อ๋อแกซื้อหมดเลย
ใช่
แล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยจะซื้อไหมคิดจะซื้อไหม
<laughs> ซื้อได้ก็ซื้อ
ซื้อได้ก็ซื้อ
<laughs> นี่แต่มีเพื่อนบ้านไว้ก็ดีพี่
โอ้ มีเพื่อนบ้านก็ดี
ไม่จำเป็นต้องแบบทั้งซอยนี่อาณาจักรกูอะไร
โอ้ยทำไมกว้างจังเลยอะปกติพระสูตรอยู่ไหนอะ
เอาไป
อ๋อข้างบนเหรออยู่ข้างบนนะโอ้อันนี้คือตรงนู้นคืออุปกรณ์ทำสวน
เออใช่คนนั้นพวกอุปกรณ์ของพ่อ
แล้วนู่นบ้านใครอะ
ไม่ใช่บ้านผม
<laughs> ไม่ใช่บ้าน
จะชี้ทำไมวะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้
ไม่รู้จักทั้งซอยเหรอ
ไม่ได้รู้จักซอกซอย
โอ้ยบ้านกว้างมากพระสุบอกว่าแบบชอบอยู่บ้านงานอดิเรกคือชอบตัดหญ้ารดตามต้นไม้
เออเรานะเอาไว้แบบอะไรเคลียร์สมองไงอยู่กับงานเครียดๆอะไรเงี้ยเราก็มานั่งตัดต้นไม้ให้แบบไม่ต้องใช้สมอง
โอเค
อ่า
นะครับนี่คือ the best creator of Thailand เลยนะ
โดยโชคเออโอ้ยเกิน
ต้องทำเสียงเหมือนดุดันไม่เกรงใจใคร
เฮ้ย
<laughs> นี่ไอ้พาสุ creator อันดับหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเละชิบหายเลย
แอนิเมชัน เอาไม่ใช่อ่ะก็เนี่ย
เออเรียกดีๆไงคนทำการ์ตูนอะไรก็ได้
เรียกดีๆพาสุคนทำการ์ตูน
แต่ <laughs> ดูเหี้ยดูกระจอกดูกระ
<laughs> ดูกระจอกเลยอะ พสุคนทำการ์ตูนนะครับ
กลับไปเรียกเหมือนเดิม เรียกเองแล้วมันดูโง่
ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มพาทัวร์นะครับนะหลังจากที่เราให้เกียรติเจ้าของบ้านมานานมากนะ
พาทัวร์บ้านดารา
เอ้ยพาทัวร์บ้านดาราไงรู้เปล่าพสุตอนนี้เป็นดังเป็นบ้าเลยนะดังแบบ ไปที่ไหนคนรู้จักหมดอ่ะ
เอ้ยไม่
ถามแบบรู้จักเคยดูการ์ตูนช่องนี้ไหมคนงานพี่ตอบไม่เคย แล้วจะบอกทำไมเนี่ย
เขาดูในคอมพิวเตอร์
อะไร
เขารู้จักผลงานไม่รู้จักคนทำ
โอเค พระสุเคยแบบสังเกตไหมว่าในบ้านเรามีต้นไม้อะไรบ้าง
เหมือนแม่เขา list ไว้ให้เยอะ
list ไว้ให้อยู่แต่จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้เลยจำได้ว่ามีต้นหนึ่งที่ถ้ากินแล้วตายเลย
มีกินแล้วตายด้วยเหรอ
มี
กินหมายถึงกินทั้งต้นแล้วติดคอ
ไม่ใช่เป็นใบ
อ๋อ
จำไม่ได้จำชื่อมันไม่ได้มันติดอยู่ใน
ถ้ากินแล้วติดคอนี่ตายทุกต้นเลยนะ
ต้นอยู่แล้ว
คือบ้านทางขึ้นบ้านมีแค่นี้เลยชอบไหมชอบเรามาชอบใช่ไหม ชอบชอบ ถ้าไม่ชอบคงไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้ว โอเคเราจะขึ้นบ้านกันนะครับโดยที่ประสูนำเลยโอ้โหทางขึ้นบ้านลับแลเหลือเกินอุ้ยอยู่พี่เพิ่งเห็นว่าตรงนี้เป็นหน้าต่างแก้ว
ใช่
ตรงนี้เป็นบันไดหรือเป็นลิฟต์
บันได
บันได
ไม่รวยขนาดลิฟต์เขาดีไซน์
อ๋อเป็นดีไซเนอร์
เป็นสถาปัตย์
สถาปัตย์ แล้ว หลานเป็น
คนทำการ์ตูน
คนทำการ์ตูนพระสุคนทำการ์ตูน เย้ครับวันนี้ก็โอ้ยอันนี้คือเป็นที่ส่วนตัวของคุณอา
ของพ่อ
อ๋อของพ่อ
คือของพ่อ
แล้วอาคือไม่อยู่ละ
อาเขาอยู่อีกฝั่งนึง
อ๋ออยู่อีกฝั่งนึง โอ้เยี่ยมเลยอันนี้เป็นโซนของพ่อเราจะไม่ถ่ายแล้วกัน
โอเคได้
เราจะขึ้นไป
ก็เป็นออฟฟิศนะถ้าไปห้องผมอย่างเดียวก็ขึ้นบน
ได้นี่เดินได้มึนหัวไหมเนี่ย โอ้ยดูคุณผู้ชมดูนะ
ไปเรื่อย
โอ้
ไปเรื่อยๆมันก็ชินเลยไปเรื่อย
เดินมุนเคยเป็นแบบผีอำไหมสมมติเดินแล้วแบบขึ้นวนโดยที่ไม่มีสิ้นสุดอะเคยไหม
ไม่เคย
แบบเหมือนในเกมผีอะเดินแล้วไม่สิ้นสุดสักที โอ้ย มีตำนานด้วยโอ้ยจะขึ้นไปสัมภาษณ์คนเรานี่ทำไมต้องเวียนหัวขนาดนี้มัน
อยากมาเองเลย
เออเหรออุ้ยคุณผู้ชมดูครับ นี่มันเรื่องใหญ่มากก็คืออันนี้คือหน้าห้องประสุ
นี่หน้าห้อง
หน้าห้องคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เพียบ
ผีเข้ามาไม่ได้
อุ้ยสวัสดีครับนะ พี่สงสัยว่า ไอ้เคียนั่นคืออะไร ไอ้เคียนี่คือพระจากวัดไหน
อันนี้เพื่อนเขาทำให้
เพื่อนเขาทำให้วัวนมวัว โอ้แล้วนี่คือ
อันนี้ออฟตัสเขาส่งมา
อันเนี้ยนะ อันนี้ก็ออฟตัสเหรอ
เนี่ยใส่แว่นให้พระอิศวร
อ๋อ อันเนี้ยนะ
ตัวเนี้ย
จริงเหรอ ไม่เชื่อ
เขาส่งมาให้เป็นกล่องใหญ่มากเลยเว้ย
อ๋อเหรอ อ๋อนี่คือไพสวนอยู่ลึกลับ
นี่ ส่งเอง
โอ้ย
ของวางอยากดู
แล้วนี่คือไม่คิดจะวางท่านดีๆบ้างเหรอ
หาที่อยู่ยังไม่มีเวลา
บางท่านก็ดาวยิวไปแล้วนะ
ไอ้ เหี้ย
วางเอียงนะ
หาที่อยู่
โอ้ยสีก็ไม่คนละโทนเลยมีพระสว่างกับพระมืดนะพระมืดนี่คือศาสตร์มืดหรือเปล่า
กล่องเลย ไอ้เหี้ย
นั่นใคร เฮ้ยหมาที่ไหนลูก
แมว
เอาแมว
ปาร์ตี้มันหิวแสงอะ
ทำไม
อาตี้หิวแสงอันนี้เป็นพี่สาวคุณพสุนะครับ
อันนี้พี่สาวใช่
แน่พี่สาวโสดไหมครับ
ฮะ ไม่ต้อง
อ๋อไม่โสดโอ้โหจบแล้ว
แมวมันหิวแสงอะ
ทำไมไม่
วันนี้มาถ่ายบ้านเดียวนี่เหมือนมากันทั้งตระกูลเลย
ได้ไง
โอ้สวัสดีครับ
เหรออันนี้ยังถ่ายอยู่เหรอ
เอาตังถ่ายอยู่ดิ
โอเคก็ได้วะ
คือเห็นทุกอย่างเลยเนี่ยคือ
ไม่มีคัดไม่
ไม่มีเป็นเขาเรียกว่าหนังเทคเดียวม้วนเดียวจบ
เอ้ยม้วนเดียววันเทค
one cut
ได้แล้วพี่
two girl one cup
ไอ้
two girl
ประวัติ
one two เอาไม่ชอบอ่ะ
ตาย
two girl one cup ทำไมแล้วทำไมพี่รู้จักอ่ะแย่แล้ว ยิว เขากันว่ารายการพี่เนี่ย พิธีการไม่ต้องมีหรอก
ไม่มี
พิธีรีตองไม่ต้องมีรวมถึงมารยาทด้วย
ไอ้ทุกอย่างก็ดีเว้ย
ทุกอย่างดีหมดยกเว้นมารยาท
ไอ้สันดานเหี้ย
โอ้ยเหมือนโดนด่า เจ็บแล้วไม่ถ่ายแล้วเอา
ไอ้เอาแม่
นอกจากพี่ก็มีแมวที่ไร้มารยาทนะโอเคประสูตรเราอยู่ในห้องประสูตรกันแล้ว
ได้
ประสูตรก็นอนตรงนี้
ใช่เนี่ยแหละเนี่ย
หรือว่าให้แฟนนอนตรงนี้แล้วประสูตรนอนพื้น
ไม่มีอยู่คนละบ้านอยู่คนละบ้าน
อยู่กันละบ้านอ๋อมาเที่ยวเฉยๆอ๋อนึกว่าอยู่กันเป็นแบบครอบครัวแล้วพี่สงสัยมากเลยไอ้คันโยกนั้นเอาไว้
ฟอง
ไม่ใช่เหรอ เห็นมันมีคันโยกใครก็เอาคันโยกไว้ตรงหัวเตียงกันวะ มันคืออะไรอ่ะอธิบายให้พี่ฟังด้วย
จอยสติ๊กไว้เด็กจอยสติ๊ก พ่อเขาเก็บไว้ไงเนี่ยวิงแมนไลท์อ่ะ
อุ้ยวิงแมนด้วยเหรอ
วิงแมนอ่ะแต่ดูจากเงาแล้วไม่เหี้ย
ลองสั่นดิลองสั่นสิลองสั่นสิ
ไอ้เหี้ย
รู้สึกไม่ใช่จอยสติ๊กธรรมดาแล้วเบเกตเอ้ยไม่ใช่เบเกตได้มาสู่โอ้แย่
ไอ้ก็จบแล้ว
นั่นแหละพี่แค่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันจอยมันอย่าสั่นสิอย่าสั่นบ่อยสิ
ดูเงาแล้วมันเหี้ย
<laughs> ดูเงาดูเงาแล้วมันนี้
ดูเงาแล้วมันเหี้ย
เอา นี่โอ้โหหลายคนเคยถาม
ถามว่า
พี่เป็นสูภาคเสียงยังไงครับโอ้โห
มีประตูอะไรนะ
ภาคเสียงยังไงครับพี่
ภาคเสียงเหรอ
ก็คือพูดใส่กำแพง
พูดใส่กับแพงนั่นแหละ
สมมุติจำลองเหตุการณ์ว่าโดนโจรปล้นดิ
อ้าวไอ้
ห้องนี้โดนโจรปล้น เต็มเสียงเลยคือเราก็ทำแบบเต็มเสียงเลย
โดนจนปน
โดนโจรปล้น
หยุดอย่าขยับ
โอ้ยก็ยังไม่เต็มยังไม่พร้อม
ยังต้องเอาอะไรอีก
ถ้าแบบ
หลายเทคหลายเทคอยากจะได้เสียง
อ๋อหลายเทคใช่ไหม
หยุดอย่าขยับเดี๋ยวกลัวแมวไหม
หลายคนแบบไม่ค่อยเข้าใจไงเวลาทำภาคทำอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะมันเหนื่อยขนาดไหนใช่ไหมครับ
ก็เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
ไม่ใช่ไม่ได้ฝึกฝนมาด้านนี้อะไรเงี้ย
อ่ะแต่หลายคนน้องๆมีน้องๆถามไงเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเนี่ยอยู่ในวงการพวกนี้มาเกือบ10 ปีแล้วนะเราทั้งคู่เลยนะเกือบ10 ปีนะถูกไหมพระสุก็อยู่มาเกือบ10 ปีนะถูกไหม
ถ้านับแต่มัธยม
ถ้านับตั้งแต่มัธยมก็เกือบ10 ปีนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมาถามว่าพี่แบบเริ่มทำนู่นทำนี้มันง่ายไหมอะไรเงี้ยนะครับอย่างเส้นทางนักพากย์เงี้ยผมพี่ก็เคยผ่านมาพี่ชอบพากย์นรกอะไรเงี้ย
ที่พากย์
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยฮะ ร้านขายไก่แถวบ้านเปิดแล้วใช่ไหมใช่ ตีนฉันเนี่ยมีกลิ่นเปรี้ยวๆ What และฉันก็ดมมันทุกวันด้วย
หลายๆคนแบบงงว่าเฮ้ยการพากย์นรกเนี่ยมันยากยังไง คุณผู้ชมลองหาคลิปตลกมาสักคลิปหนึ่งถูกไหมแล้วก็ลองพากย์ให้มันสนุกดูแล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าเราต้องตะเบงเสียงในฉากนั้นแล้วทำแล้วทำอีกทำซ้ำทำซากนะครับกว่ามันจะได้มา
คือแค่คิดบทก็เครียดจะตาย
คิดบทจะเครียดเลยนะ จริงครับจริงแล้วไอ้นี่คืออะไร
เฮ้ยของสะสม
เอ้ยอันนี้คือกลับบ้านไปเลยนาง อันนี้คือใครให้มา
อันนี้นักศึกษาเขาให้มาตอนไปเนี่ย
นักศึกษาวิชาทหารบ่
<laughs>
รอดอ
เป็นวิทยากรให้เขา
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
ทำอะไรบ้างอ่ะ
หมายถึงผมไปทำอะไรบ้าง
เข้าไปทำอะไรบ้าง
ก็ไปพูดแชร์ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์
ว่าจะมาสายนี้ทำยังไงอะไรยังไง
ก็คงเป็นแค่อะไรไงแบบเป็นเปิดแบบ ประสบการณ์ส่วนตัวเพราะว่าผมไม่ได้มาสายตรงของแอนิเมชันที่เขาชวนไปอ่ะได้แค่แบบปูปูปลาปลาว่าเอ้ยมันยังมีสายนี้อยู่นะเผื่อใคร
เฮ้ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะแบบทำเราเรียนมาเราเรียนจบบัญชีมาถูกป่ะ
ก็การเงิน
การเงินนะ
ไม่ใช่บัญชี
การเงินนี่มีเงินไหม
ไม่มี
ไม่มี
<laughs> อยากมี
อยากมี
พ่อแม่มีแต่ตัวเอง
<laughs> อยากมีการเงินเหมือนกันเรียนจบการเงิน นะฮะก็นี่ครับเดี๋ยวเราจะค่อยค่อยไต่เข้าไปในเรื่องแบบซีเรียสเข้าไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เริ่มเหี้ยไปก่อนนะ ก็คุณผู้ชมเห็นว่านี่มาสู่มีปริญญานะทุกคนมาสู่เป็นหลายๆคนบอกว่าจะประสบความสำเร็จไม่ต้องมีปริญญาหรอก
จริงว่า
แต่หลายคนก็ชอบพูดอย่างนั้นไง เราก็ชอบยก มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
ไอ้พวกที่แบบ
บิลเกต
พวกโดนไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยเรียนไม่จบพวกเรียนไม่จบฮาร์วาร์ด
<laughs> แต่ก็หลักๆคือจะประสบความสำเร็จได้มันต้องมีความรู้เราต้องมีความรู้ก่อนถูกไหมต่อให้เราไม่มีใบปริญญาก็จริงแต่ถ้าเรามีความรู้แล้วเงี้ยมันก็เอามาประกอบอาชีพได้นะครับ
โอ้เยอะนะถ้าจะประสบความสำเร็จผมยังไม่รู้เลยผมประสบความสำเร็จหรือเปล่า
เฮ้ยสำเร็จแล้ว
<laughs> อันนี้
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
ดูได้โอ้มีเสื้อเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย ทุกคนประสบความสำเร็จหมดอ่ะถ้ามีเสื้อเป็นของตัวเอง
ถ้ามีเสื้อ <laughs> ก็ยังเหี้ย
เพราะฉะนั้นทุกคนไปผลิตเสื้อของตัวเองซะ
ตบทิ้งได้เลยเอา ขึ้น
มีเสื้อของตัวเอง
เอาเสื้อเยี่ยที่ขึ้น
เราก็ได้พูดไงกูเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อไอ้น้อง <laughs> มีเสื้อตัวเดียวขายไม่ออกด้วย
ปริญญาไม่ได้ใช้
โอ้ยเฮ้ยมีของพิการด้วยโอ้ยมีอะไรแบบสนุกสนานเยอะแยะหมดเลย
ทำให้หมดเลย อาจารย์ที่มหาลัยเขาทำให้หมดเลยอะ
นี่คุณ อ๋อเหรอ
เออพวกหุ่นเนี่ย
อ๋อพวกหุ่น
เออจนมันเหมือนไปได้เป็นแรงบันดาลใจจนคนทำ figure เขาอยากทำเขาทำตัวนี้ขึ้นมา
ทำออกมาขายก็คือตัวนี้ของทอยเล็กซี่ใช่ป่ะ
เออเนี่ยของบริษัท
จำได้นะของทอยเล็กซี่นะครับทำดีทำดี
อืม
นะครับและนี่คืออะไรฮะ
อันนี้ <laughs> นี่เพื่อนเขาวาดมาให้เพื่อนวาดมา
เพื่อนว่าเนาะมีอินซีแดงด้วยเหรอนี่เองพวกเด็กๆรู้จักอินซีแดงหรือเปล่า
ใส่เลย
<laughs> ปกติก็ใส่
<laughs> เด็กๆเด็กๆเมื่อก่อนมันมีสายด้วยอะไรเงี้ย
อ๋ อเอ้ยหน้าให้อยู่เป็นอินซีแดง
<laughs> เหมือนคำ
<laughs> อินซีเจ็ก
เฮีย
<laughs> อินซีเจ็กเอาล่ะมาถึงช่วงท้ายรายการละ
อ่า
ท้ายรายการก็คือเราจะ talk serious
กว่าจะจบนะรายการ <laughs> มึงเอาไปทั้งบ้านนะ
<laughs> รายการนี้ยาวนานมากเลย เขาเรียกว่ามาสัมภาษณ์บ้านไงรีวิวบ้าน ว่าพระสุเขาอยู่ยังไงใช่เปล่าเพราะว่า
อืม
หลายๆคนเนี่ยชอบตั้งคำถามก่อนว่าเห็นมาแบบมีทุกวันเนี่ยบ้านต้องหรูอุปกรณ์ต้องครบอะไรประมาณนี้ไง เราต้องให้เห็นความเป็นอยู่ก่อนว่าเราอยู่แบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็ชีวิตประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมานั่งดูนะฮะว่าพระสุทำงานยังไง
อืม อ่า
ก็หลักๆง่ายๆใช่ไหมพระสุก็จะบอกว่าเปิดคอมแล้วก็ทำดิ
มีแค่นั้น
<laughs> จริงๆจริงๆก็มีแค่นั้นใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไร อ่า
อ๋ออย่างแรกสมมติ
อ่า
พี่สั่งงานสมมุติมี topic มาเราจะเริ่มอะไรก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่า
มันต้องขึ้นอยู่พี่ถ้าสมมติมันทำอะ
คนจะทำแอนิเมชันมันเริ่มจากอะไรเนื้อเรื่องก่อนได้ไหม
เนื้อเรื่องต้องต้องมาก่อนไอเดียอะไรพวกเนี้ย
ไอเดียนะครับ
คือมันก็ถ้าเราทำงานของเราเองมันก็อีกเรื่องหนึ่งไงแต่ถ้าเราทำงานสปอนเซอร์มันจะง่ายกว่านี้เยอะ
อ๋อมันมี
เออ
point
เออมันมีเป้าหมายมัน
อ๋อคืองานสปอนเซอร์ได้ง่ายกว่างานตัวเองใช่ไหม
โอ้มากมากมันมีเป้าหมายไงเรารู้ว่า สปอนเซอร์เราต้องการอะไรเราสปอนเซอร์เป็นคนที่เราจะต้องแบบเหมือนเขาเรียกว่าไงอะทำเพื่อเขาก่อนคนแรกไงมันเลยง่ายไงพอมันเป็นงานส่วนตัวมันคือเอาให้เราพอใจแล้วเราไม่เป็นคนเรื่องมากไง
อื ม อืม นะ
คือถามว่าอยากได้อะไรจากงานยังไม่รู้เลย
อ๋อ
เออมันเลยเครียดมันเลยคิดเยอะไงเวลาคลิปมันออกมาทีมันเลยแบบนานมากเออมันนานกว่ามันจะมาพอเป็นสปอนเซอร์ไม่ออกมาได้รัวๆในเรื่องของไอเดียมันง่ายกว่าไง
นานนะ ถาอย่างนี้เราก็รับสปอนเซอร์ทุกวันเลยไหม
มัน้ไม่ใช่ <laughs> อยากเหมือนกันแต่ไม่ไหว
<laughs> อยากทุกวันเลยง่าย easy
อ่า อ่ารับเยอะไปมันก็ไม่ดีรับเยอะไปก็โดยเฉพาะปีเนี้ยผมก็รับเยอะอยู่ <laughs> เออ
อืม อ๋อเยอะจนแบบเวียนหัวเลย
เออ Warrior of God
<laughs> WOG เกมกากไอ้เหี้ย
ก็เออก็รับงานเยอะไงรับงานเยอะอยู่
อ่า ก็นั่นแหละครับก็มาให้เห็นสภาพห้องเฉยๆคือ process ทำการทำงานคงเดี๋ยวไว้คลิปหน้าไหม
เจ้าของรายการ
เอาที่พี่เป็นเจ้าของรายการเหรอ
เจ้าของรายการพูดอะไรก็ต้องการยังไง
ได้เลยได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดไว้เพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวบ้านไหม
คนดูได้อะไรบ้างจากบันได
คนดูไม่ได้เหี้ยเลย
เดินขึ้นบันไดเจอแมวเจอห้องเจอแฟนเจอพี่สาว
นี่เขาเรียกว่าพสุอยู่ยังไง
อยู่กันเป็นกลุ่มคนจีนโอเค
นี่ฮะ อยู่กันเป็นแบบชุมนุมจีนสีเทา
เฮ้ยเหี้ยเลย
แล้วอยากรู้มากเลยพี่อยากรู้ไอ้ตรงนี้ปิดไว้ทำไมเนี่ย
วิวพิเศษ
อ๋ออุ๊ย
อุ้ยไม่เป็นไร
อ๋อมันเป็นห้องพระมาก่อน
มันเป็นระเบียงไว้ก่อนเป็นระเบียง
อ๋อเป็นระเบียง เดี๋ยวเราปิดคลิปกันก่อนนะ
เดี๋ยว
แล้วทำไมแอร์ไม่เย็นเลยวะกูถามจริง
มันไม่ได้ล้างมา2 ปีแล้ว
ไม่ได้ล้างมา2 ปีแล้ว
ทำแต่งานเนี่ย
เลวจริงๆโอ
ทำแต่งาน ผม้ก็ไม่ได้ตัดผมแอร์ก็ไม่ได้ล้าง
ผมมีก่อนปิดคลิปเลย
เนี่ย
คุยเรื่องทรงผมกันหน่อยไหม
โอ้ยเหี้ยว่าไง
เอ้ยมันรายการของเรามันยืดเยื้อได้อยู่แล้ว
มันต้องหาเรื่องไปเรื่อย
มันต้องหาเรื่องไปเรื่อยคือแบบเคยคิดอยากจะมี เรา ถามแบบ ครอบครัวไหม
ถามครอบครัวว่า
เอ้ยตอนแรกพี่ว่าจะแบบจบรายการแล้วนะแต่ว่าพอแบบเห็นแฟนว่า เราชอบประสุที่อะไรฮะ
ชอบไอ้นี่โอ้ใช่เรายาวนะ
เดี๋ยวเราก็เล่า
เล่ายาวเลยถ้าให้เล่านี่เล่ายาวถ้างั้นไม่ให้เล่าแล้ว
เดี๋ยวมันเน่าเดี๋ยวมันน้ำเน่า
ได้คลิปเลยนะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันน้ำเน่าเดี๋ยวมันน้ำเน่าไม่เอา
ได้คลิปเลยถ้างั้นมันส่วนตัว
อย่ายุ่งกับเรื่องส่วนตัว
ไม่ก็
อย่ายุ่ง
ดูแต่ แค่เข้าบ้านก็น่าเกลียดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูยังไม่อยากอยู่แล้วสิ
แต่ถ้าโดยรวมก็ชอบที่แบบนิสัยเขาแบบ
อันนี้นี่พูดดิ
อ๋อนิสัยดี
ความคิดอะไรเงี้ยใช่แต่หน้าก็ชอบเลยนะ
นั่นนะ
พี่ก็ชอบเขาที่นิสัยเหมือนกันเลวดิเข้ากันกับพี่ได้
ใช่ ใช่
ทุกคนเห็นประสบเป็นคนดีแต่ความเป็นจริงแล้วคุณผู้ชมเห็นแอนิเมชันเป็นยังไงสมองประสบก็เป็นอย่างนั้น
อะไร
แหละ
การ์ตูนก็การ์ตูน
อ๋อโอเคโอเคไม่ใช่คนนะคลิปพี่เป็นยังไงพี่ก็เป็นอย่างนั้นนะพี่เหี้ยมากเลย ไปแล้วก็ได้คลิปนี้บ๊ายบายครับ